อนาคตลิงเนี่ยมันจะต้องอยู่กับคนได้ในจำนวนที่เหมาะสม
อืม
ส่วนลิงที่ตรงเนี้ยอนาคตเนี่ยท่านท่านท่านนายกเศรษฐาอาจจะ หาเอานำงบประมาณมาไปปีต่อไปเนี่ย
อืม
เขาก็ได้ฟังข่าวๆแว่วๆว่าอยากจะทำให้เป็น พิภพวานร
อืม
ถ้าพิภพวานรจริงนะผมบอกไม่ต้องไปหาทำที่อื่นถ้าทำตรงนู้นหน่อยตรงนี้นิดตรงนู้นหน่อยนิดเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อือๆ
สับสนว่าจะไปตรงไหน
อืม
ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วปัจจุบันก็ใหญ่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำเป็นพิภพวานรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรองรับนักท่องเที่ยว
อืมอือ อือ ๆ
ต้องมาซื้อที่ตรงนี้ประมาณสิบไร่สิบห้าไร่ยี่สิบแล้วแต่เขา
อืม
แล้วก็มาสร้างกรงมาทำเพิ่มแล้วก็ทำเป็นอะไรให้แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับลิง
อืม อือ ๆ
พิภพวานรเกิดวานรยังไงอะไรยังไงเป็นนักท่องเที่ยวเพราะว่าลพบุรีเนี่ย
ครับ
ก็ในโบราณเขาก็พูดอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับวานร
ครับ
เป็นอะไรของ ของเกี่ยวกับ เรื่องสารสอนพระพรหมสารอะไรต่างๆแล้วมีวานรเนี่ยเป็นสมุนคู่กายโบราณก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามาตรงนี้ได้มาเป็นแหล่งเรียนรู้มีพื้นที่เหมาะสม
อืม
มีรถกอล์ฟมีอะไรผมว่าจะเป็นแหล่งที่นำนักท่องเที่ยวมาได้มากจุดหนึ่ง
อืม อือ
นะแต่ถ้าทำกระจายไปหลายๆที่เนี่ย
อือฮึ
คนจะสับสนประชาชนจะสับสนตรงนี้เหมาะ
ครับ
ทุกคนเห็นแล้วเหมาะไม่มีสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนแน่นอน
อืม อืม
อาหารพร้อม
อืม
ยาพร้อม
ครับ
ลิงมีความสุขคนก็มีความสุขแค่นี้
อืม อืม